สวัสดีครับเอ่อมื้อนี้เฮาสิพา มาเอากบ ลงผสมพันธุ์ครับ ลงเอาไข่เฮ็ดฮวก เฮาสิเอา กบผู้ลงก่อน นี่ครับวิธีการเบิ่งกบผู้ มันสิ มีกองเฉียงครับดำๆสองสองหม้อง เนี่ยจับกบผู้ก่อนมาทีนี้ อ่า ผมสิใช้ กบผู้ ยี่สิบตัว ตัวเออต่อตัวแม่สิบสองตัวครับลงในบ่อเพาะ ขนาด คูณสามสามสามคูณสองเมตร เราก็สิได้ลูกฮวกแบบแน่นเลยเหรอครับ พอได้กบผู้เรียบร้อยแล้วเราก็เอามาลงลงบ่อครับบ่อนี่ผมสิใส่น้ำไว้อยู่ประมาณ เจ็ด ถึงสิบเซนครับ พอดีกบยืนได้สะดวก เอาตัวผู้มาปล่อยลงเดี๋ยวไปจับตัวผู้มา ลงให้เบิดก่อนครับ แล้วทีนี้เขาก็สิมาจับกบแม่ครับ มาเบิ่งกบแม่เฮา เฮาจับเบิ่งสองข้างมันนะครับว่ามัน ไข่แก่บ่แก่ครับมันสิสากๆนะ สิสากๆกบแม่สิบ่มีไอ้ แข็งแรงครับ สิบ่มีกองเสียง สองข้าง ลอกคราบ สิบ่มีกองเสียงสองข้างตัวสิใหญ่กว่าครับ ข้างๆเขานี่สิสากเอามือลูบเบิ่งนี่สิคือกระดาษทรายเลยนะ ครับกบแม่ลูกไป อ่าเอากบแม่ลงครับ ของผมผสมนี่บ่ได้ใส่ฝนตกฟ้าร้องส่งของเขาดอกครับ ผสมเลย ไปเรียบร้อย วันนี้ไก่เสียดให้เบิ่งสองบ่อแล้วครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งมันจับคู่กันตอนคืน ตอนนี้เป็นเวลาหกโมงครับหกโมงแลง เดี๋ยวสิมาเบิ่งมันจับคู่ตอนคืนแล้วก็มาเบิ่งไข่ตอนเช้ามันสิได้หลายปานใด กบแม่สิบเอ็ดตัวครับ กบกบผู้ เศร้ายี่สิบตัว ไม่ใช่ อ่าลง เดี๋ยวตอนขึ้น ก็สิพามาเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ เป็นจั่งใดล่ะครับ มาเบิ่งตอนเช้าสิได้ไข่หลายปานใด สำหรับกบ บ่อละกบแม่กบแม่นี่บ่อละสิบเอ็ดตัวครับ กบผู้บ่อละเศร้า
ก็มาฮอดตอนเช้าแล้วครับ นี่ ตอนนี้ก็เวลา แปดโมงเช้าพอดีครับ กลับมาเบิ่งนี่ มันได้ไข่หลายปานใดได้หลายเติบอยู่ครับ ก็ดูทรงแล้วคือ สิไข่เบิดแล้วล่ะครับ แต่ว่ามันก็ยังกอดคู่กันอยู่ ก็ยังร้องอยู่ ถ่าจักหน่อย มีอีกบ่อหนึ่ง มาที่นี่ถ้ามันไข่แล้วก็ ก็จับออกแยกผู้แยกแม่ไว้เท่านั้นล่ะครับ
บัดนี้ก็ ผมสิเอากบออก จับกบออกไปไว้พอแล้วครับส่ำนี้พอแล้ว ครับ